เชฟจาก Alaska
ย่างกุ้งอย่างเดียวพี่อยู่เมืองไทยอยู่ไม่ได้แล้วต้องอยู่ย่างกุ้ง
เออใช่คนย่างกุ้งนี่ชัดเลยคนย่างกุ้ง
คนพม่า
ไม่ใช่คนไทยแหละแต่เป็นคนย่างกุ้ง
ย่างกุ้งย่างกุ้ง
ย่างเนื้
ย่างกุ้งย่างเนื้อ
ใจขี่ไปด้วยกันสร้างความสัมพันธ์รักกัน ตกเย็นชนแก้วรักกันสามัคคี พี่น้อง Mad Hogs หัวใจสองล้อ จับมือแน่นพวกเราไม่ทิ้งกัน บนถนนยาวไกลหัวใจสุขสนุก สองล้อวิ่งไปไม่มีหยุด รวดเร็วเหมือนลมฝันไปไม่รู้จบ
น้องเราคนเนี้ย เอ้ยผูกข้อไม้ข้อมือน้องหน่อยแล้ว ผูกข้อไม้ข้อมือ ขอ
อันนี้สายสิญจน์ไม่อยู่นะ
สายสิญจน์ไม่อยู่นะ
ต่อโซ่ไอ้น้องข้อไม้ข้อมือ ข้อไม้ข้อมือ สายสิญจน์
แต่ด้วยนะ
นะ ขอให้น้องจง มีความสุขความเจริญเฮงคนที่เสียแล้ว
คนดีที่เสียแล้วไม่เสียก็เรื่องมึง แต่สำหรับกูอ่ะมึงคนดีตลอด
เปลี่ยนทิศ เพื่อนรักกันชั่วชีวิตไม่มีเบื่อหน่าย หัวใจเต็ม
กลับไป Alaska ก็มีสติ ทำอะไรก็มีสตินะ แล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆอย่าไปคิดเรื่องอะไรเรื่องร้ายๆไม่คิดอะไรคิดเรื่องดี
กับเพื่อนรักขี่ไปถึงดวงดาว หัวใจสองล้อเรื่องเราสิ้นสุด
ไม่เห็น
ชั่วกว่านี้ ชั่วกว่านี้ ชั่วกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขา
เพื่อนรักกันชั่วชีวิตไม่มีเบื่อหน่าย หัวใจเต็มไปด้วยไฟรักกันติดยาว สองล้อวิ่งไปไม่มีหยุด รวดเร็วเหมือนลมฝันไปไม่รู้จบ กับเพื่อนรักขี่ไปถึงดวงดาว หัวใจสองล้อเรื่องเราไม่สิ้นสุด